ตอนนี้เรามาอยู่ด้านในของปราสาทสระกำแพงใหญ่แล้วนะคะ มีองค์ปราสาทอยู่ด้านใน มีระเบียงคดด้วยนะคะ มีระเบียงโดยรอบใหญ่เลยค่ะ สวยงามอลังการ อันนี้องค์ที่มีองค์ด้านข้างสองรูป แล้วลักษณะพิเศษก็คือมีปราสาทอีกสามองค์ตั้งอยู่บนฐานโดยเดียวกันนะคะ องค์ที่หนึ่งองค์กลางองค์ใหญ่องค์ที่สามนะคะ แต่ตอนนี้มีทับหลังด้วยนะคะ ลายแกะสลักหินงดงามมากค่ะ กัน อ่า นี่ค่ะ ช่องระเบียง สวย อยู่ใกล้ๆบ้านเราค่ะ แต่ไม่เคยได้มาเลย สวยมาก นี่นะคะ มีทับลวดลายทับหลังนะคะ ระเบียงคดโดยรอบ แล้วด้านหลัง ปราสาทสามองค์ที่เป็นอิฐนี่อยู่ก็ จะมีปราสาทองค์หลังอีก ตอนนี้เหลือหนึ่ง
พี่น้อง
นี่ค่ะโดยรอบ
ก็มาจากคนละทีละบอนเนาะมาจากพัทยามาจากอ่า อ่า
โอ้ยซึมซับความ สระกำแพงใหญ่ค่ะ มีโอกาสมาเที่ยวนะคะ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ที่เที่ยวใกล้บ้านเรา อี พี นี้ศรีสะเกษ แอดอุทุมพร สระกำแพงใหญ่ค่ะ ใน